สวัสดีครับผม มาเบิ่งเด็กน้อยแก่นคูนครับ กำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงครับ เยี่ยมลูก เยี่ยม เยี่ยม
จ้า ไอ้ว่า
เออ ยิ้ม
ไหว้นะ
เออ เมืองนอน หันหน้ามาหาลูก หันหน้ามาหา เออ เออ จิกกล้อง จิกกล้อง
เออ เอาส่งเสียงเลย
เอาท่อนนั้นไหม เดี๋ยวโม้หัว
สองเฒ่าเพิ่นก็เป็นใจนะครับ
ละพอแต่อ้ายกล่าวแล้วสิอมอ่านพระคาถา และเอาวิชามนต์ดีเป่าไปให้ถึง น้อง และคนที่มาของใจอ้ายส่งไปลองใจเจ้า เบิง และหากคุณเถิง
นั่งหลังตรงค่ะ ยืดขึ้น
มันคือพอพญาเมียพญา
ไอ้
นั่งสนมแต่นอนบัดนี้เนาะ
หลังตรง
<laughs>
สวยๆคางเชิดขึ้น สวย เห็นไหมน่ะ เออโอ้ยนั่นก็แงนค่ะแงนเนี่ย
เสือมันแหงนมันเป็นเสือกหนา
โอ้ยสร้างแต่พระเอกกับนางเอกสร้างกันนี่แหละอย่างนี้
<laughs>
อัน นางเอกกับเบ๊ปากใช่พระเอก
acting นะลูกเด้อ พยายามหน่อยก็เหลียวมองมึงผู้สาวยิ้มใส่ เออ หันหน้ามองผู้สาวดีๆดูๆ นี่ล่ะตั้งได้คณะหนึ่งพุ่นเด้นี่หมอลำเด็กน้อยนี่ มีแต่คนเก่งๆมื้อเช้านี่ก็เห็นแต่งหน้าเองนี่แต่งให้กันแบบว่า บ่ต้องจ้างสร้างยาก
ถ้ามีสุดก็ได้เลยแหล้วครับ
เออ
มันต้องเป็นเสือเนาะ เสือคือเสือจิตรลดาน่ะเนาะแขนยาว
เสื้อ แม่นมันจะเข้ากับแก่นคูน
แม่นอยู่
วรชัยจะทำยังไงถึงจะมีงบประมาณมาทำชุดเรา
โอ้นี่แหละครับเพจลงโซเชียลเดี๋ยวก็มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเดี๋ยวนี่แหละครับผมก็
จะหัวอยากได้ชุดนั่งล่ำพร้อม
<laughs> อ่ะให้คุณครูอ่ะตอนนี้โรงเรียนเราขาดแคลนอะไรกับพระเอกนางเอกนางรำเนี่ยครับผมนี่เนี่ยเธอมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โอ้
สนับสนุนครับผม
ของ เราชุดนางรำเนาะนางรำเราก็เช่าตลอดเลยแล้วทีนี้ด้วยงบประมาณเราไม่มีนะคะ
ครับ
มันต้องกดตรงนี้
เป็นโรงเรียนเล็ก
ครับผม
แล้วก็งบประมาณก็ส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของอาหารมากกว่าทีนี้ของเราเนี่ยจริงๆอ่ะเราอยากจะทำก็คือไม่ว่าจะเป็นงานศพอย่างเงี้ยรำหน้าไฟหรือนู่นนี่นั่นเราอยากจะไปช่วยชุมชนแต่ด้วย
ครับ อืมดีๆครับแม่นอยู่
ใช่ค่ะก็คือเราอยากจะมีชุดของเราเองเพราะเราจะได้มาเหมือนออกงานเราก็จะมาปรับเอาแต่ถ้าเช่าอย่างนี้ทุกรอบทุกครั้งก็คือไม่ไหวเนาะเราก็ได้ประหยัดตรงนี้เงินที่เราได้มาสมมุติเราไปช่วยงาน งานศพหรืองานที่งานชุมชนได้มาปุ๊บน้องก็จะได้เป็นค่าขนมก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยใช่เราอยากได้จุดนั้นแล้วก็ที่เหลือเราก็จะเข้ากองกลางแล้วก็มาทำเป็นชุดแล้วต่อยอดเป็นของโรงเรียนเราเลยเป็นรุ่นต่อรุ่นเลย
ครับ สุดยอด ครับ สุดยอดสุดยอดเลยครับ
ค่ะตอนนี้เรากำลังเริ่มทำ
กำลังเริ่มทำนะครับเนาะ
กำลังเริ่มทำใช่แล้วเราก็อยากจะออกงานแล้วก็ไปช่วยเหลือชุมชนให้ชุมชนได้เห็นว่าเรามีศักยภาพแล้วเด็กน้อยของเราถึงจะแบบ
ครับ
ยากจนเนาะบางทีเป็นกำพร้าเยอะมากทีนี้เราก็จะได้เหมือนช่วยเขาช่วยส่งเสริมให้เขามีกำลังใจว่าณวันนี้เขามีศักยภาพแล้วก็สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ทั้งที่ยังเรียนอยู่นะตอนนี้ก็คือใช่ให้เขามีกำลังใจในการต่อสู้แล้วก็ใช้ชีวิตนะคะ
อืมครับ ครับผม สุดยอดสุดยอดนี่คือความคิดที่ดีอีหลีนะครับส่งเสริมเด็กน้อยนักเรียนเฮานะครับน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะจริง เรายังขาดเรื่องทุนทรัพย์เลย
นะครับ ก็เลยได้ใส่ชุดอันประจำอันโรงเรียนเนาะนี่เนาะ
อันนี้คือหาจากไทยบ้านเลยพ่อแม่ผู้ปกครองมีเราก็จะเอามา
<laughs> ครับ
รวมกันแล้วก็มาแมทเอา
เมื่อเช้าเห็นอยู่เห็นพากันนั่งถักอันน้ำมัดผมน่ะเป็นแดงๆน่ะแหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็จะทำเอง
นะครับคุณครูพานักเรียนทำเองเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็ พี่น้องนะครับที่ อยากจะสนับสนุนนะครับเด็กๆนะครับให้มีค่าขนมรายได้เสริมนะครับจาก กิจกรรมของคุณครูนะครับที่เพิ่นส่งเสริมนะครับบ่ว่าสิเป็นงานรำหน้าไฟเนาะ รำอิหยังหลายๆอย่างนะครับที่เกี่ยวกับ การร้องการรำนะครับคุณครูเพิ่นก็สนับสนุน ส่งเสริมนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ขาดในเรื่องชุดนะครับพี่น้องนะครับผมในเรื่องชุดนะครับมีแต่เช่าเอา แก่นคูนก็ โชคดีที่มี คุณย่าคุณยาย FC นะครับที่เพิ่น ตัดชุดให้นะครับ ก็เลยได้เอาชุดเพชรได้มาใส่ นะครับ ประโยชน์ในงานกิจกรรมของโรงเรียนนะครับผม ยิ้มนะลูกเด้อยิ้มฟ้อนเวลาฟ้อนมือสุดแขน มา อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านเกิดเมืองนอนนะครับผมซึ่งผมเองก็เคยเรียนอยู่นี่นะครับตั้งแต่อยู่ประถมตั้งแต่อยู่ป.1 ป.2 ครับตั้งแต่ป.2 จนจบป.6 นะครับ โรงเรียนก็ยัง คงสภาพคือเก่าอยู่นะครับเนาะก็เปลี่ยนแปลงก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังหลายปานใดแหมก็ยังคือเก่าอยู่ สนามโรงเรียน <laughs>
เวลาตีบทแยกก็คือแยกแล้วก็มีมาสบตากันบ้างแล้วตอน เขา ร่วมใจใช่ไหม หากไทยเมืองสยามเนี่ยเราต้องเข้าหากันเข้าใจไหมคะแล้วก็ยิ้มให้กันแล้วก็ผายมือตีบทโอเคไหมคะไม่นั่งนิ่งๆนะ นั่งยืดหลังตรง อ่ะนั่งรำนั่งดีๆหลังตรง
บ่ได้เอาสปอตไลต์ติดรถมานำเนาะส่องเขา
มือยังไงลูกมือมายังไง
สปอตไลต์ผมลืมเอามานำ
นะคะ
มองหน้าตรงที่ลูกอย่าก้มอย่า
มองหน้าตรง
งอ
อือ
อ่ะ
ยิ้มเด้อลูกยิ้มเด้อ
โอเคนะคะหนึ่
ฟังก่อนท่านทั้งหลาย พี่น้องไทย ถิ่นสยาม เฮาเกิดอยู่เมืองงาม สมญานามว่าขวัญทอง
ปรองดองไฟทำดี สามัคคีอยู่สุมเย็น
เรื่องระบือ ทั่วโลกเห็น สมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม
รบบ่หวั่นไผ มอบความเป็นไทยให้พวกเขา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเฮาเขาเอิ้นชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน